วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้านป้าตือจิ้นทอดนะครับอยู่ในซอยโชคชัยร่วมมิตรซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนี่เองครับกับศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งของเรานะครับรสชาติจะเป็นยังไงเราไปติดตามดูกันครับ
ปิ๊กปิ๊กปิ๊กอร่อยจนปีรังแสงปิ๊ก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 อร่อยจนปีรังแสง
นี่นะครับเป็นน้ำพริกโปรดของแม่เลยนะครับน้ำพริกตาแดง อันนี้น้ำพริกอ่อง
เฮ้ยนี่น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่มนะครับ อืมกลมกล่อมน้ำพริกอ่อง ชอบอันนี้สุดน้ำพริกอ่อง มันกำลังดีนะครับมันไม่เยอะไปความเค็มก็กำลังดีครับ
อร่อยจนปีรังแสง
ครับวันนี้ก็จบไปแล้วครับกับร้านจิ้นทอดป้าตือนะครับซอยโชคชัยร่วมมิตรเป็นหนึ่งในร้านดังย่านนี้นะครับอาหารอร่อยมากผมให้ แปดจุดห้า เต็มสิบแล้วกันครับ